ถึงศาลาพักแล้วค่ะทุกคน เนี่ยแต่ยังไม่ถึงยอดหมายปลายทางเรานะคะ แต่มันเป็นศาลาปฏิบัติธรรม จุดชมวิวค่ะ เจดีย์อธิษฐานจิตอายุยืนศาลาปฏิบัติธรรมนะคะโอ้ยหมอกทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน มองไม่เห็นเมืองแล้ว
คุณบอกไม่มีหมอกไง
ข้างล่างหมอกเต็มเลย เรามาถึงเกือบจะสุดยอด
อันนู้นที่แบบมันขึ้นไงมันสุดๆอ่ะ
ของ เนี่ยค่ะ
มันดูนู่น
นู่นอีกศาลาข้างบนอีก เรายังไม่ถึงจุดสุดยอดเลยนะคะทุกคน สุดยอดของเจดีย์หอบค่ะ หอบมากๆเลย เหนื่อย แต่ก็สมใจนะคะ หมอกทั้งนั้นเลย
มาที่มาก่อนนะครับ โอ้โหหมอกหมอกก็มองแบบไม่เห็นอะไรเลยเห็นนะคุณ
เนี่ย ทุกที่จะมีจุดปฐมพยาบาลนะคะ นี่ เรา
โอ้โหมันมันถ่ายเป็นภาพบรรยากาศให้เห็นไม่ได้
เราเตรียมดอกไม้มาด้วยค่ะ เพื่อสักการะบูชาพระธาตุข้างบนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกราบพระธาตุกันค่ะ หืม หมอกค่ะทุกคนหมอก นี่ ตอนขาขึ้นมามีแดดนะคะ ตอนนี้แดดไม่มีแล้ว ต่อไปเราก็จะเจอแต่หน้าผากับหมอกนะคะทุกคน
หลวงพ่อด้วย
เนี่ยค่ะ ต้องข้างบนด้วยค่ะ เห็นไหม นู่นนู่นเมฆลอยนั่นไม่เห็นแล้ว
สุดยอดไปกว่านี้ละนี่แหละวันนี้แหละเจอละ Amazing แท้
เขาก็ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นมาได้นะเนี่ย
อืม
เพราะทุกคนบอกว่าไม่ให้ขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมา
ใครบอก
ทุกคนที่เขาชวน
เหรออืม
ไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมา คืออย่าเอาหัวเข่าไปทิ้ง
โอ้โห
อย่าเอาเข่าไปทิ้งกับที่นี่
ทุกคนพอได้ขึ้นมาถึงข้างบนนี้แล้ว หายเหนื่อยเลยนะคะ จากที่หอบหอบขึ้นมาข้างบนนี้อากาศสดชื่น
ขึ้นได้ไม่เกินห้าคน
สัมผัสกับสายหมอกนะคะทุกคน ทั้งๆที่ตอนนี้
มีคนขึ้นเห็นไหม
ข้างล่างอ่ะแสงแดดกำลังจ้าเลยค่ะ อากาศร้อน
คุณไปยืนกางแขนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันจะช้า
ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงนะคะ เราขึ้นมาถึงตรงนี้เก้าโมงพอดีค่ะทุกคน
อันนี้เขาถ่ายวิดีโอด้วยนะ อืม
แต่เราก็ยังเจอสายหมอกอยู่นะคะ สายหมอกโดนตัวเรา จะเย็นๆค่ะทุกคน สดชื่นที่สุดเลยค่ะทุกคน